แล้วพาน้องชายของเอปาด้าหนีออกไปให้ได้
Billy, where are you?
ฟิลลี่แกอยู่ไหนวะ ฉันเข้าไปไม่ได้ ที่นี่มันร้อนกว่าไข่ยมทูตอีก
We got Alejandro.
เราเจอเฮโดสแล้ว เขาบาดเจ็บอยู่โอเคโอเคมาเจอฉันที่หอวิทยุ โอเคมาก <laughs> เราต้องเดินถือไปอย่างนี้เหรอวะ ใช่เหรอเอปาด้า ยิงอะไรนะอ๋อมยิงนู่น โดนเผาไปซะ ไปสิ มาเร็วเอปาด้า ฟิลลี่ขอนั่นไงรถถังทางนี้ อันตรายมาก มีรถถังทางนั้นด้วยครับ คือฟิลลี่ไปรอเราอยู่ที่หอวิทยุเราต้องรีบไปให้ทันนะครับ เอปาด้า อย่าห่างกันโอ้มีการตะโกนบอกด้วย โอ้ไม่ห่างหรอกจังหวะนี้นำทางไปเลยเอปาด้าไม่รู้ทางไหน เร็วไปเร็ว โดนเผาไปสิโอ้โหโดนเอปาด้าตบ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอปาด้า อย่าหยุดเดินสิ ผมมาไม่หยุดเลย
Camila.
เฮ้ย วิลล่า เฮ้ย ต้องปาครับต้องปาเปิดทางเข้าไปยิงโดนที่นี่ เอาล่วงล่วง ล่วง ล่วง โหล่วงต้องช่วยก่อนฟื้นฟูฟื้นฟู โอเค เร็ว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  เร็วครับไปเร็ว รอก่อนเอปาด้าเฮ้ยมันอยู่นี่ไหมไม่ยิงเลยเอปาด้า ไปเร็วไปเร็วเอปาด้า เฮ้ย โดนเผาไปเลย โดนจระเข้กัดซ้ำอีก ไปทางไหนล่ะ โอเค ก็เดินนำมาทางนี้ไม่ไปทางนี้ งงเลยไปหยุดเดินทำไม เฮ้ยจระเข้เลือดมันพุ่งเปล่าวะ โอ้ น้องชายมันก็ร้องครวญครางเลยครับอ้าวภารกิจเสร็จสมบูรณ์ เฮ้ยวิ่งมาแค่นี้นะ
Let's get the fuck out of here.
ออกไปจากที่นี่กันเร็ว เร็วเข้าไปกันเลยเดี๋ยวนี้ ไปกันเถอะฮีโร่
Go, Philly, go!
ไปเลยฟิลลี่ไป ช่วยมาได้สักที แต่มันแบบ เดินใกล้ๆอีกนะครับ แล้วไหนบอกให้เจอหอคอยรถกระป๋องนี่ไปได้ขนาดนี้ก็บุญชิบหายแล้ว อ้าวยังมีทหารอยู่ข้างหน้าอีกอ้าวเห็นแล้ว โอเค เขาทำไปกระโดดลงได้ไงครับเนี่ย ไปเลย ต่อใจพีที่แล้วเลยนะครับเนี่ย พาตัวน้องชายจากคาติโยออกมา แต่พูดถึงตอนแรกผมคิดว่าจะนานครับข้างหลังเกิดอะไรขึ้นคาร์ลอสอยู่ไหนเราเสียเขาไปแล้ว พ่อ บาชิป เสียคาร์ลอสไปแล้ว คาร์ลอสมันยอมสละชีวิตตัวเองนะครับเพื่อลูกชาย ยอมเอาระเบิดติดตัว มาเลย มาเลยวัยรุ่น เฮ้ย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 วัยรุ่นวัยรุ่นอย่าคึกสิวัยรุ่นเจอปืนพกปืนพกไฟลุก ปืนพกดับเครื่องชน เจอรีบอลปืนพกดับเครื่องชนหน่อย อยู่กับฉันก่อนอเลนโดสอยู่กับฉันก่อน เฮ้ย สายไปหมดแล้ว โอ้ จนไฟลุกไปซะโอ้ เรียบร้อยให้ปืนพกไฟลุกนี่มันแบบดีมากเลยอะ อยู่ฉันก่อน ฮาริทาโด พ่อ มากันเรื่อยๆเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น ใจเย็น รอตาแผลก่อน <laughs> มันไปติดอะไรวะน่ะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยอย่าบอกนะว่าฮอมา เฮ้ยนี่มันวิ่งผ่านอะไรวะเนี่ยเฮ้ยฮอมา ฮอมา ต้องเผาต้องเผา ต้องเผาครับ เฮ้ย ต้องเผา เรียบร้อย หมดยัง มากันเรื่อยๆเลยนะ เฮ้ยฮอมันจะมาอีกว่ะ มันแวบๆเลยอะ <coughs> แวบๆเลยครับท่าน มันตามเราไม่ทันหรอก หมดแล้วสินะคุ้มกันรถบรรทุกของฟิลลี่ โอเค เข้ามาได้ครับ อย่าเพิ่งตายนะ แจ๋ว เราได้กำลังเสริมมาจากค่าย ไหนกำลังเสริมเรา ไหน อ๋อนี่ไงกำลังเสริมเรา เจ๋งมากครับแต่คือมันไม่ตามแล้วดิ มาตอนที่มันไม่ตามแล้วเนี่ย นะ
What the fuck happened to you, Danny?
เกิดบ้าอะไรขึ้นมาแดนนี่หน้าที่แกคือคุ้ม
You were supposed to cover us!
กันพวกเรานะ
The rifle jammed.
ไรเฟิลมาติด เฉยเลย
Miguel left me a defective gun.
มิเกลเอาปืนเสียให้ฉัน
Fuck!
แม่งเอ้ย
I knew we couldn't trust that piece of shit!
นึกแล้ว ว่าเชื่อใจไอชิบหายนั่นไม่ได้
They knew we were coming. The whole thing was a setup.
พวกมันรู้ว่าเราจะมาทุกอย่างเป็นกับดักทั้งหมดสารเลว
Venga!
เออใช่ เพราะมัน ติดระเบิดไว้กับไอ้นี่อ่ะ ติดระเบิดไว้กับน้องชายของ เอปาด้า มันเลยทำให้มอนเตโลต้องเสียชีวิตนะครับคาร์ลอสมอนเตโล ก็คือพ่อของมันนั่นแหละ ประเด็นก็คือมันเป็นกับดัก ไอ้นั่นมันต้องทรยศเราแน่เลยอ่ะมันมีคนทรยศคือหนอนบอนไส้
Stay with me and Manny.
อยู่กับพี่ก่อนไอ้น้องชาย เอาเลยเอาเลย
Get him on the table.
เอาของมาวางบนโต๊ะ
Is he breathing?
ยังหายใจ อยู่ไหม
His heart's not.
หัวใจหยุดเต้นแล้วแข็งใจไว้อาเล่
Hang on, Ale.
<coughs> ยังไงครับฟิลลี่ขอเวลานิดนึง
Whatever you're thinking, Camila, don't.
ไม่ว่าแกคิดอะไรอยู่คามิล่าหยุดเลย
How do you know it wasn't your brother?
รู้ได้ไงว่าไม่ใช่น้องชาย แก
We already know he's a fucking traitor.
เราก็รู้แล้วว่ามันทรยศ
And what about Philly?
และยังฟิลลี่อีก
He's the one who knows explosives.
หมอนี่รู้เรื่องระเบิดมากที่สุด
Espada!
เอปาด้า
You saved your papa, but didn't think once to save me.
แกช่วย พ่อแกไว้แต่ไม่ เคยคิดจะช่วยฉัน บ้าง
You left me to die in that fucking camp.
แกทิ้งฉันไว้ให้ตายใน ค่ายนั่น
Philly, I think we're losing him.
ฟิลลี่เราช่วยเขาไม่ได้แล้ว
You think your papa had it bad?
คิดว่า พ่อแกโดนหนักแล้วเหรอ
Think of what Jose can do to a man
นึกดูสิว่าโฮเซ่จะทำอะไรบ้างถ้า มันมีเวลา
when he has the time. Stand back, Hero.
ถอยก่อนฮีโร่
I could have given up this whole fucking camp, but I didn't.
ฉันจะทิ้งไอ้ค่าย เส้งเข่งนี้ไปแต่แรกก็ได้แต่ฉันไม่ทำ
Fucking Monteros.
ฉันมอนเตโลมึงสิ
We're all dead, Camila.
พวกเราตายกันหมดแล้ว คามิล่าคาติโยชนะแล้ว
Castillo's already won.
โดนปาดคอ พาบาดตาบาดใจเหลือเกิน เขาหายใจแล้ว
He's breathing!
เอปาด้าล่ะ
Espada!
เรียบร้อย ภาคสนามยิงปืนส่วนบุคคล <laughs> ไม่ใช่สถานที่
Balance your stance.
รักษาสมดุลให้ ดีสิงโตจะเยือกเย็นเสมอก่อนลงมือฆ่า
A lion finds calm before a kill.
Sí, papá.
ครับพ่อ ยิงเลยลูก
Ah!
อ๋อ
Qué bien, Uncle.
เยี่ยมเลยลุง
<laughs> By now you have heard of our great victory in the West.
ตอน นี้ลุงได้ยินข่าวชัยชนะครั้งใหญ่ของเรา ไหม
Carlos Montero is dead.
ในภาคตะวันตกแล้วคาร์ลอสมอนเตโลตายแล้ว
His guerrillas on the run. The tobacco fields
ทีมเกริยาของมันแตกกระเจิงไลยาสูเป็นของเรา
secure.
ยิง
Ay, come mierda, give me that.
ไอเด็กโง่ส่งมาให้ฉัน นี่
Bien.
ดีดี
Bien. Your cousin
ญาติแกอยากได้คำชม
seeks praise, Diego.
แน่นดีเอโก
If I knew his plan, I would have told him
ถ้าฉันรู้แผนของเขา ก่อน
that the Montero roots
ฉันคง บอกไปแต่แรกแล้ว
run deep in the farmlands.
พวกมอนเตโลมันยังลากลึกลงในฟาร์มมาตั้งแต่200 ปีแล้ว
200 years.
Yes, Uncle, I was trying to surprise you.
คุณลุงผมแค่อยากจะเซอร์ไพรส์
Diego, how many
ดิเอโก้
of your uncle's soldiers come from the farmlands?
ลุงแกมี ทหารที่มาจากเซลฟาร์มสักเท่าไหร่กัน
80%, Papa.
Correct.
80% ครับพ่อถูกต้องแล้วตอนนี้
And now, he has made a martyr of the most famous Montero.
เขาดาวชีวิตของมอน เตโลที่คนนับถือที่สุดไปทิ้ง
<laughs> Let's see how many of his soldiers
เอาอย่างไงครับ มาดูกันว่าตอนนี้มีทหารของเขากี่คน
want to rebuild paradise now.
ที่อยากบูรณะแดนสวรรค์ขึ้นใหม่ขอร้องละลุงอันตนแกฆ่านกตัวสุดท้ายของลูกฉัน
Por favor. You killed my son's last bird. Run.
วิ่ง
What?
อะไรนะ
Run.
วิ่งไป
Buen tiro.
ยิงได้สวย <laughs> โดนไปสิ อย่างเคลียร์ โอเคครับ จบอย่างสวยงาม กำลังทัพ เพิ่มขึ้น
Hola, Dani.
โอลาเดนนี่ เฮ้ย มายืนตรงนี้ก็คุยไปเลยดีกว่า หรือว่าจะค่อยคุยครับ มาคุยไปเลยดีกว่า สสารเรื่องเก่าฉันไม่เคยได้ขอบคุณที่แกช่วยชีวิตฉัน
I never got to thank you for saving my life.
เลย
You and Camila could have left me to die, but you didn't.
แกกับคา มิล่าจะปล่อยให้ฉันตายก็ได้แต่แกก็ไม่ทำขอบใจ
Gracias.
นะ
Word got back from Father Pietro
ได้ ข่าวกลับมาจากหลวงพ่อปิเตโอโตเวอร์ด้าน่ะ
in Verdera. He has Papa's machete.
ท่าน มี
It's all that's left of him.
มีดบาเซเต้ให้แกฉันอยากเอามันกลับ
I want to go and get it back, but
มาแต่สารรูปแบบนี้
I'm in no shape. Papa is dead because of me, and I can't even do this for him.
พ่อ ตายเพราะฉันและ ฉันก็ทำอะไรไม่ได้
The priest is expecting you, Dani.
<laughs> ทำอะไรไม่ ได้ด้วย บาทหลวง กำลังรอแกอยู่นะแดนนี่ถ้าแกจะยอมไป
If you'll go, that is.
ได้โปรดแดนนี่นำมีด มาชาเต้นั้นกลับมาเพื่อพ่อ บาทหลวง ปีเอโต้เหรอเก็บมีดมาชาเต้เอาไว้นะครับ อ๋อเดี๋ยวต้องไปเอามีดใน part ต่อไป โอเคใน
Okay,
EP นี้ผมขอจบ แค่นี้ก่อนนะครับโอเคไว้ที่หลังก็ได้
maybe later.
เดี๋ยวขอไปดูก่อนครับ
<sighs> No point in thinking that way now. Carlos is dead.
And now we're stuck with his traitor son.
ผมอยากไป ดูว่าชนไก่นี่
Fucking
Looks like some cockfighting.
คือ
You'll get the Montero justice soon enough.
ดูเหมือนมี แข่งชนไก่นะ เฮ้ยมีเหรอวะ เฮ้ยถ้ามีแข่งชนไก่มันแข่งกันที่ไหนวะ
Yo, did you do it?
โย่แกทำสำเร็จแล้วเหรอ
Gordito's getting impatient, papi.
ไอ้อ้วนมันเริ่ม กระวนกระวายแล้วนะดูมัน
Look at him.
สิ
You want his
รับภารกิจนี้ไว้นี่หว่า เดี๋ยวค่อยไปทำครับเดี๋ยว ผมจะไปไลฟ์ในทวิตครับ
Come buy some shit. Steal some WMDs.
ไลฟ์สดในทวิตนะครับ
Care.
ถ้าใครอยากดูผมไลฟ์สดนี่สามารถไปติดตามที่ทวิตได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า SharkGamerThailand เลยครับ ยังไงอะ มีอะไรแลกไหม ระยะเวลาออกผล1 ชั่วโมง จางลมพิษ ไม่น่าใช้นะ
Good to see you, Danny.
ดีใจได้เจอแดนนี่
Oh, hello.
โอ้หวัดดีนะ เฮ้ยงั้นผมว่าเรามาเล่นกันดีกว่า
I never got to thank you for saving my life.
ฉันไม่เคยได้ขอบคุณที่แกชีวิตฉัน เลย
You and Camila could have left me to die, but you didn't.
แกคามิล่าจะปล่อยให้ฉันตายก็ได้แต่แกก็ไม่ทำ
Gracias.
ขอบใจนะ
Word got back from Father Pietro
เฮ้ย
in Verdera.
อ่านมาแล้วนี่
He has Papa's machete.
แล้วมา ต่อกัน EP ต่อไปดีกว่า ครับ
It's all that's... Okay,
ฝ่ายตาม SharkGamerThailand ด้วยครับ
maybe later.
ขอบคุณครับ
Coño.
เจอกันแดนนี่ ทำลายทีวีได้ไหม เฮ้ย เร็วๆนี้ เดี๋ยวมันจะมีส่วนเสริมนะครับเป็นภาคเสริม วาสะความบ้าคลั่ง แล้วก็เพแกนะ การบังคับและโจเซฟ การล่มสลาย โห น่าเล่นทั้งหมดเลยอะ โอเคครับฝ่ายตาม SharkGamerThailand ด้วยครับ ขอบคุณครับ